โค้ชเอกโพสต์แล้ว หลังรู้ข่าวน้องดอม สิบสาม หมูป่าเสียชีวิต โค้ชเอกโพสต์เศร้า หลังรู้ข่าวน้องดอม สิบสาม หมูป่า เข้าใจความรู้สึกเลย จากกรณี Facebook สุพัฒน์พงษ์เมธิโก โพสต์ข่าวเศร้า น้องดอมหมูป่าอะคาเดมี่จากไป โดยได้ระบุว่า ลูกศิษย์ดอมจากไปแล้ว เมื่อเช้าโยมยายของเจ้า แฮชแท็กดอมหมูป่าอะคาเดมี่ มาใส่บาตรพระ แจ้งว่าน้องจากไปแล้ว บ้านน้องอยู่ใกล้วัด น้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน เขียนหนังสือตุบรรจง สวดมนต์เก่ง ตอนที่ติดถ้ำหลวง โยมยายก็ออกมาใส่บาตรขอพรพระทุกวัน ขอให้น้องรอดขอมีปาฏิหาริย์ อุตส่าห์รอดพ้นจากติดถ้ำหลวงมาได้ ไปเรียนโรงเรียนกีฬาที่จังหวัดเชียงใหม่ จนได้ทุนไปเรียนกีฬาต่อที่ประเทศอังกฤษ โยมยายแจ้งว่าเพราะอุบัติเหตุยังไม่แน่ชัด ขอให้ดวงเจ้าดอมดวงเพชรพรหมเทพ ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ภพภูมิที่เจ้าปรารถนา หวังว่าธรรมะของพระอาจารย์ที่ได้สั่งสอน จะติดตัวเจ้าไปทุกหนทุกแห่ง และเกิดชาติหน้าฉันใด ก็ขอให้ได้มาเป็นลูกศิษย์กันอีก ต่อมาด้านโค้ชเอก โค้ชพี่เอกของเหล่า สิบสาม หมูป่า ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังรู้ข่าวเศร้า โดยได้โพสต์สตอรี่ ไอ จี ได้ระบุว่ามีอะไรให้ติดต่อทางเฟซทางไลน์นะครับ วันนี้ขอไม่รับสายที่โทรเข้ามาทุกสายนะครับ อย่างไรก็ตามทีมงานขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจสยามนิวครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ